ในส่วนของการรักษานะครับ เช่นเดียวกันครับ หลังจากเราเข้าระบบมาแล้ว เพิ่มข้อมูลสมาชิกและโค้ดเรียบร้อยแล้วนะครับ การรักษาสามารถดำเนินการได้โดยการกดปุ่มการรักษาครับ หลังจากนั้นเราจะเห็นหน้าจอนะครับ เหมือนเช่นเคยครับ เราเลือกสถานีครับ และดำเนินการกดการค้นหา หลังจากนั้นเราจะเห็นชื่อสมาชิกนะครับ ดังรายละเอียดในตารางครับ แล้วก็ทำการไปที่ช่องค้นหาครับ เพื่อต้องการค้นหาข้อมูลสมาชิกที่เราต้องการครับ พิมพ์ชื่อหรือส่วนใดส่วนหนึ่งของชื่อครับลงไปนะครับ จากนั้นระบบก็จะกรองข้อมูลให้เราครับ แล้วก็เลือกในสมาชิกเราต้องการครับ แล้วกดปุ่มทางขวามือนะครับ คือปุ่มสัตว์เลี้ยงนะครับ ครับ ข้อมูลของสมาชิกก็จะปรากฏขึ้นมาดังหน้าจอนะครับ ทีนี้จะมีในส่วนของรายละเอียด และก็ปุ่มที่เป็นแผนที่นะครับ ปุ่มที่เป็นแผนที่นี้จะสามารถกดได้ครับ โดยเมื่อเราทำการกดนะครับ จะมีเบราว์เซอร์นะครับ จะไปยัง Google Map ครับ ก็จะบอกเราว่าสมาชิกท่านนี้นะครับ อยู่ไปทางทิศทางใดของสถานีผสมเทียมนะครับ ซึ่งสามารถบอกได้แม้กระทั่งระยะทางนะครับ แล้วก็ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ในในแต่ละยานพาหนะที่เราใช้ในการไปให้บริการนะครับ ก็จะเป็นระยะทางแล้วก็ระยะเวลาคร่าวๆนะครับ ที่เราจะได้ไว้ใช้สำหรับวางแผนในการเดินทางเพื่อให้บริการแก่สมาชิกได้ครับ ครับ อันนี้กลับมาสู่ส่วนของการลงข้อมูลนะครับ เมื่อเราเลือกสมาชิกเรียบร้อยแล้วจะแสดงชื่อครับ สัตว์เลี้ยงของสมาชิกเข้ามาในตารางครับ หากเราต้องการรักษาสัตว์เลี้ยงตัวไหนนะครับ แล้วก็สามารถคลิกได้ทางปุ่มขวามือครับ ที่เป็นรูปรถพยาบาลนะครับ ในกรณีนี้เราจะลงข้อมูลของสัตว์เลี้ยงชื่อว่าดื้อของสมาชิกของนางกันดานะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับ ข้อมูลก็จะโผล่เข้ามานะครับ จะแสดงรหัสโคชื่อโคนะครับ พันธุ์สีวันเดือนปีเกิดอายุนะครับ โดยอายุก็จะมีการคำนวณในทุกๆวันทุกๆครั้งนะครับ ที่เรากดเข้าไปก็จะคำนวณโดยอ้างอิงวันปัจจุบันนะครับ แล้วก็สถานะว่าสามารถติดตามได้หรือเปล่าครับ ส่วนข้างล่างสุดนะครับจะเป็นประวัติการรักษา โดยโคตัวนี้มีการลงข้อมูลรักษามาแล้วประมาณ สาม ครั้งนะครับ ก็มีการบำรุงฉีดยาบำรุงนะครับ แล้วก็ถ่ายพยาธิ มีการเจ็บขาทำการฉีดวัคซีนปากเท้าเปื่อยนะครับ หากในครั้งนี้ครับเราต้องการลงข้อมูลของการรักษานะครับ ก็มาที่รายละเอียดการรักษาครับ เราสามารถเลือกได้ว่าเป็นหมวดของการฉีดวัคซีนตอนหรือว่ารักษานะครับ ถ้าหากผมเลือกเป็นการรักษานะครับ เป็นหมวดของการรักษาก็ในวันรับบริการครับ ตัวโปรแกรมครับจะตีค่าตั้งต้นในวันและเวลาปัจจุบันนะครับ คือวันวันนี้นะครับ หลังจากนั้นจะไม่มีปุ่มนะครับ บันทึกจะไม่มีแสดงขึ้นมาจนกว่าเราจะพิมพ์ข้อมูลนะครับ ให้ครบตามที่โปรแกรมระบุคือประมาณ สาม ตัวอักษรนะครับ หากเราพิมพ์ครบนะครับ จะเห็นว่าปุ่มบันทึกจะโผล่ขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับ จะแสดงให้เห็น ตามด้านล่างครับ เมื่อดำเนินการ กรอกข้อมูลนะครับ รายละเอียดเบื้องต้นเรียบร้อยแล้วก็ทำการกดการบันทึกครับ ครับ อันนี้คือบันทึกเรียบร้อยแล้วครับ รายละเอียดการรักษาข้างล่างก็จะมีการปรับปรุงนะครับ เป็นการรักษาในวันวันนี้นะครับ ประเภทการรักษาและก็รายละเอียดคือการทดสอบลงข้อมูลนะครับ หากเราต้องการลบก็สามารถกดลบทางถังขยะขวามือได้เลยครับ ระบบก็จะรายงานว่าทำการลบเรียบร้อยแล้วครับ ครับ ในส่วนของการรักษา เบื้องต้นครับก็จะเป็น คร่าวๆจะใช้งานลักษณะเหมือนการผสมเทียมครับ เป็นการแค่บันทึกข้อมูลเก็บไว้เพื่อทำการค้นหาแล้วก็เป็นประวัติในการประกอบการรักษาและการผสมเทียมในครั้งต่อๆไปครับ